สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่รับชมอยู่ทางบ้านนะคะ สำหรับคลิปนี้ดิฉันจะพาท่านผู้ชมไปทำน้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่ แล้วก็ไวน์มะนาวโห่ไว้ดื่มเพื่อดับกระหายคลายร้อนกันดีกว่านะคะ ส่วนขั้นตอนและวิธีการทำทำอย่างไรนั้น เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันเลยค่ะ ก่อนที่จะเริ่มทำน้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่แล้วก็ไวน์มะนาวโห่นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ดิฉันก็ได้เตรียมลูกมะนาวโห่ไว้แล้วประมาณหนึ่งกิโลกรัมนะคะ แล้วก็ล้างมาอย่างดี ในหนึ่งกิโลกรัมนะคะ ก็ควรจะมีลูกสีดำแล้วก็ลูกสีแดงผสมกันด้วยเล็กน้อยนะคะ ในหนึ่งกิโลกรัมนะคะ ก็ควรจะให้มีลูกสีแดงสักประมาณสองขีด แล้วก็สีดำแปดขีดกำลังดีเลยค่ะ จากนั้นนะคะก็จะแยกลูกสีแดงออกมานะคะ เพื่อผ่าครึ่ง หลังจากที่ผ่าครึ่งเสร็จก็แค่เอาเมล็ดออกนะคะ เพราะว่าถ้าเราต้มลงไปทั้งเมล็ดเลยจะทำให้มีรสขมนะคะ หลังจากที่นำลูกสีแดงมาผ่าครึ่งเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ก็เทน้ำล้างยางออกสักนิดหน่อยนะคะ หลังจากที่ล้างสะอาดดีแล้วนะคะ ก็นำมาแคะเอาเมล็ดออกนะคะ เพราะว่าถ้าเรานำไปต้มทั้งเมล็ดก็จะทำให้มีรสชาติขมนะคะ หลังจากที่แคะเมล็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็ควรจะล้างน้ำสะอาดอีกสักประมาณครั้งสองครั้งนะคะ แล้วก็นำไปเข้าเครื่องปั่น แต่ก่อนที่จะทำการปั่นนะคะ ให้เตรียมน้ำสะอาดไว้ประมาณหกลิตรนะคะ ซึ่งเป็นน้ำดื่ม เราจะใช้น้ำหกลิตรนี้ในการปั่น และการต้มน้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่และทำไวน์ในคราวเดียวกันเลยนะคะ เราจะใช้น้ำที่เราเตรียมไว้เท่านั้นนะคะ ในการปั่นน้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่นะคะ ซึ่งเป็นการทำครั้งเดียวเหมือนยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวนะคะ ทำครั้งเดียวได้ทั้งน้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่ แล้วก็ได้ทั้งไวน์มะม่วงหาวมะนาวโห่ด้วยนะคะ หลังจากที่ปั่นเสร็จละเอียดแล้วนะคะ ก็เทลงหม้อที่เราจะต้มได้เลยนะคะ แล้วก็ใช้น้ำที่เตรียมไว้ล้างส่วนที่หลงเหลืออยู่ในโถปั่นด้วยนะคะ ส่วนลูกสีดำนะคะ เราสามารถบีบเอาเมล็ดออกได้นะคะ เราก็ใช้น้ำเปล่าสักเล็กน้อยนะคะ ที่เตรียมไว้นะคะ เทลงไปในหม้อที่มีลูกมะม่วงหาวมะนาวโห่ จากนั้นเราก็บีบให้แตกนะคะ เพื่อที่จะได้เมล็ดออกมา เพื่อจะได้น้ำสีแดงแล้วให้เมล็ดออกมาจากผลของลูกมะม่วงหาวมะนาวโห่นะคะ บางคนบอกว่าทำไมไม่เอาไปผ่าครึ่ง เพราะว่าลูกมันเละมันผ่ายากแล้วมันแคะเมล็ดยากกว่านะคะ ก็เลยใช้วิธีบีบแล้วก็กรองเอานะคะ หลังจากที่บีบเสร็จหมดทุกลูกแล้วนะคะ เราก็จะมากรองใส่หม้อเมื่อสักครู่นี้นะคะ เทผสมกันเลยนะคะกับที่เราปั่น หลังจากนั้นเราก็บีบคั้นเอาแต่น้ำสีแดงนะคะ สำหรับกากของมะม่วงหาวมะนาวโห่อย่าเพิ่งทิ้งนะคะ เรายังต้องใช้น้ำที่เหลือล้างเอากากได้อีกหลายรอบเลยนะคะ เราจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าที่น้ำในหม้อที่เราเตรียมไว้จะหมดนะคะ วิธีการทำไวน์มะม่วงหาวมะนาวโห่ก็ทำได้หลายแบบนะคะ แล้วก็มีอีกวิธีหนึ่งดิฉันก็จะพาท่านผู้ชมทำแบบชนิดที่ว่าต้มทั้งเปลือกทั้งเมล็ดใส่ด้วยกันเลย ไวน์ที่ออกมาก็จะมีรสชาติที่ดีเยี่ยมอีกแบบหนึ่งนะคะ แต่สำหรับคลิปนี้นะคะที่ดิฉันต้องแยกกากและเมล็ดออกก็เพื่อที่ว่ารอบแรกที่ทำเพื่อให้ได้น้ำเครื่องดื่มสมุนไพรเป็นน้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่ก่อนนะคะ แล้วจากนั้นถึงจะนำไปทำเป็นไวน์นะคะ เหมือนทำทีเดียวได้สองขั้นตอนได้สองอย่างเลยนะคะ หลังจากที่เราทำขั้นตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำไปต้มนะคะ น้ำที่เราเตรียมไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะ เราใช้หมดเลยนะคะ เพื่อล้างเอากากของมะม่วงหาวมะนาวโห่ ก่อนที่จะนำไปต้มก็ใส่ใบเตยลงไปสักประมาณ ห้าหก ใบนะคะ เพื่อให้น้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่ของเรามีกลิ่นหอมของใบเตยด้วย จากนั้นดิฉันก็เติมเกลือไปประมาณ หก ช้อนชา ช้อนที่ดิฉันใช้ตวงนะคะ เป็นช้อนประมาณ ห้า กรัม ก็ใส่ลงไปประมาณ หก ช้อนนะคะ หลังจากที่ใส่เกลือครบเรียบร้อยแล้วนะคะ ดิฉันก็เติมน้ำตาลลงไปอีก แปด ขีดนะคะ หรือจะใส่ เจ็ดร้อยห้าสิบ ก็ได้นะคะ เจ็ดร้อยห้าสิบ กรัม แต่ว่าในคลิปดิฉันใส่ลงไป แปดร้อย กรัมนะคะ จากนั้นก็คนให้เข้ากันค่ะ นำไปตั้งไฟเลยนะคะ ต้มให้เดือดค่ะ แล้วก็คนๆนะคะ หลังจากที่หม้อเดือดแล้วก็ตั้งพักไว้ให้หม้อเย็นก่อนนะคะ จากนั้นก็นำมากรองแยกเอากากตะกอนออกนะคะ เพราะว่ายังมีเศษตะกอนที่ที่เราปั่นมะม่วงหาวมะนาวโห่หลงเหลืออยู่นะคะ เพราะว่าตอนที่ต้มเราไม่ได้แยกกากออกนะคะ เราแยกเฉพาะ เมล็ดสีดำที่เราบีบคั้นใส่กับน้ำนะคะ ส่วนตัวที่ปั่นเราเทลงหม้อเลย เราไม่ได้กรองนะคะ เวลาไปต้มจะได้มีออกรสชาติที่เปรี้ยวนะคะ พอใส่น้ำตาลเกลือใบเตยลงไปก็จะมีกลิ่นหอมใบเตยมีรสชาติที่เปรี้ยวอมหวานนะคะ สำหรับสูตรที่ดิฉันสาธิตในคลิปนี้นะคะ เป็นสูตรที่ได้รสชาติที่ดีมากเลยค่ะ ลูกค้าติดใจทำทีไรขายหมดทุกรอบเลยนะคะ จะมีรสชาติออกหวานๆเปรี้ยวๆ แล้วก็มีกลิ่นหอมของน้ำใบเตยด้วยนะคะ ถ้าเราเอาแต่ลูกสีแดงมาทำจะไม่ได้น้ำสีแดงขนาดนี้นะคะ น้ำที่ทำออกมาจะออกเป็นสีชมพูอ่อนๆ หลังจากที่กรองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ตั้งพักไว้ให้เย็นสนิทแล้วนะคะ ทีนี้เราก็มากรองใส่ขวดนะคะ เก็บไว้รับประทาน หรือจะนำไปฝากเพื่อนบ้าน นำไปทำบุญทำเป็นน้ำปานะก็ได้นะคะ หรือจะนำไปขายก็ได้นะคะ ทำกินก็ได้ ทำขายก็ดีนะคะ เดี๋ยวดิฉันจะทิ้งสูตรไว้ที่คำอธิบายใต้คลิปด้านล่างนะคะ น้ำเปล่าที่เราใช้ หก ลิตรในตอนแรกนะคะ หลังจากที่ต้มเสร็จอาจจะเหลือไม่ถึง หก ลิตรนะคะ อาจจะเหลือสักประมาณ ห้า ลิตรกว่า เดี๋ยวดิฉันก็จะแบ่งออกมาประมาณ สอง ลิตรเพื่อไปทำไวน์นะคะ อีก สี่ ลิตรก็จะกรอกใส่ขวดเป็นเครื่องดื่มน้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่นะคะ สำหรับส่วนนี้ดิฉันจะแยกไปทำเป็นไวน์มะม่วงหาวมะนาวโห่นะคะ ดิฉันจะแยกออกมาประมาณ สอง ลิตรนะคะ เพื่อเอามาเทใส่โถจากนั้นดิฉันก็จะนำยีสต์มาใส่ลงไปเพื่อทำการหมัก และนี่ก็คือยีสต์ที่ดิฉันใช้หมักให้เป็นไวน์มะม่วงหาวมะนาวโห่นะคะ สามารถหาซื้อได้ตามร้านที่ขายอุปกรณ์ หรือร้านขายเครื่องทำขนมเบเกอรี่นะคะ ในราคาซองละ ยี่สิบห้า บาท ดิฉันใส่ไปสักประมาณ หนึ่ง ช้อนชา เพราะว่าช้อนนี้มีปริมาณขนาด ห้า กรัมนะคะ ดิฉันใส่ลงไป หนึ่ง ช้อนนะคะ ดิฉันก็จะหมักไว้สักประมาณ สาม วันก็ใช้ได้แล้วค่ะ หรือถ้าใครจะหมักต่อเป็น สี่ วัน ห้า วันก็ได้นะคะ ถ้าอยากให้มีกลิ่นของแอลกอฮอล์เพิ่มขึ้นก็ใส่ลงไปอีกสักประมาณ หนึ่ง ช้อนนะคะ แต่ว่าดิฉันเป็นคนที่แบบว่าชอบกินอ่อนๆ กลิ่นอ่อนๆนะคะ ก็เลยไม่ได้ใส่ลงไปเยอะ ก็เลยใส่ลงไปประมาณ หนึ่ง ช้อนชา ซึ่งยีสต์ตัวนี้นะคะ บางคนบอกว่าน้ำตาลที่ใส่ไปแปดขีดจะหวานเกินไปไหม เมื่อใส่ยีสต์ลงไปแล้วยีสต์จะกินน้ำตาลหมดนะคะ ตอนที่เรานำมาต้มมันจะไม่มีรสชาติของความหวานเลยนะคะ เราต้องเติมน้ำตาลลงไปอีกทีหนึ่งสักเล็กน้อยถึงจะมีความหวานขึ้นมาอีกนิดนึง หลังจากที่คนให้เข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็นำฝามาปิดโถไว้เลยนะคะ ทีนี้ก็ปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้เลยค่ะ สักประมาณสามวัน หรือท่านผู้ชมท่านใดจะหมักไว้สี่วันห้าวันหรืออาทิตย์หนึ่งก็ได้นะคะ แต่สองวันก็เริ่มมีกลิ่นแอลกอฮอล์ขึ้นมาแล้วนะคะ ส่วนที่เหลือในหม้อนะคะ ตัวนี้จะเป็นน้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่นะคะ เราก็กรอกบรรจุขวดแช่ตู้เย็นไว้หรือแช่ถังน้ำแข็งไว้นะคะ ตัวนี้จะไม่ได้ใส่ยีสต์นะคะ จะเป็น น้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่ที่ทำเป็นเครื่องดื่มสมุนไพรนะคะ หลังจากที่กรอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ปิดฝาให้สนิทนะคะ และนี่ก็คือน้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่ที่เรากรอกใส่ขวดพลาสติกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมที่จะนำไปจำหน่ายจ่ายแจกเพื่อนบ้านได้นะคะ หรือว่าจะนำไปทำบุญก็ได้ค่ะ แต่ว่าก่อนอื่นอย่าลืมล้างทำความสะอาดขวดด้านนอกก่อนนะคะ เพราะว่าบางทีมันอาจจะมี น้ำเหนียวๆติดอยู่ ซึ่งเป็นน้ำหวานน้ำตาลที่เราทำน้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่นะคะ เวลาที่เรากรอกใส่ขวดมันอาจจะเลอะบ้างนะคะ เราก็ล้างทำความสะอาดภายนอกด้วยนะคะ สำหรับขวดที่บรรจุนะคะ เป็นขวดขนาด หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิลิตรนะคะ ซึ่งดิฉันขายในราคาขวดละ สิบ บาทนะคะ ซึ่งทุกรอบที่ทำก็ขายหมดทุกรอบเลยนะคะ สำหรับในโถที่ดิฉันหมักไว้ที่ทำเป็นไวน์นะคะ ตอนนี้ก็ครบประมาณ สามวัน สี่วันแล้วนะคะ ลองเปิดฝาดูค่ะ มีกลิ่นแอลกอฮอล์ขึ้นมาแล้วนะคะ แต่ว่าต้องนำไปต้มให้สุกก่อนนะคะ เพื่อความสะอาดแล้วก็ถูกสุขอนามัยนะคะ ในขณะที่หม้อเดือดนะคะ ก็สามารถเติมน้ำตาลลงไปได้นะคะ เพราะว่า ก่อนที่จะเติมน้ำตาลชิมดูไม่มีรสหวานเลย เพราะว่ายีสต์ได้กินน้ำตาลไปหมดแล้ว ในขณะที่เติมน้ำตาลก็จะมีฟองฟู่ขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ หลังจากที่เติมน้ำตาลแล้วก็ลองคนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าว่าจะหมดฟองหรือว่าจะใช้ช้อนตักฟองออกก็ได้นะคะ จากนั้นก็ชิมดูถ้าหากว่ายังไม่ได้รสชาติตามที่ต้องการ เราก็สามารถเติมน้ำตาลลงไปได้อีกนิดหน่อยค่ะ สำหรับน้ำตาลที่ดิฉันเทลงไปรอบแรกนะคะ ก็เป็นถ้วยตวงขนาด หนึ่งส่วนสอง ก็จะเท่ากับปริมาณ หนึ่งร้อย กรัมนะคะ แต่พอดิฉันลองชิมดูแล้ว ดิฉันยังไม่ได้รสชาติตามที่ต้องการ ดิฉันก็เลยเติมลงไปอีกประมาณ ห้าสิบ กรัมค่ะ แต่สำหรับใครที่อยากจะได้รสชาติเหมือนที่เราซื้อไวน์มาจากร้านค้าหรือว่าร้านสะดวกซื้อนะคะ เราก็ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ก็ใส่ลงไปสักประมาณ หนึ่งร้อย กรัมก็พอนะคะ หลังจากที่ต้มเสร็จแล้ว แล้วก็พักทิ้งไว้ให้เย็นก็นำมากรองให้สะอาดนะคะ จากนั้นก็นำไปบรรจุใส่ขวดเก็บไว้ในตู้เย็นได้เลยค่ะ ขวดที่จะนำมาบรรจุนะคะ ดิฉันแนะนำให้เป็นขวดแก้วจะดีที่สุดนะคะ แต่ก่อนที่จะนำมาบรรจุนะคะ ก็ให้ต้มฆ่าเชื้อก่อนนะคะ หรือว่านึ่งหรือว่านำน้ำร้อนมาเทราดเพื่อให้ขวด เอ่อ มีความสะอาดก่อนนะคะ แต่สำหรับขวดพลาสติกนี้ก็สามารถล้างแล้วก็เทบรรจุได้เลยค่ะ สำหรับไวน์มะม่วงหาวมะนาวโห่นะคะ ดิฉันทำไว้รับประทานแล้วก็ทำไว้แจกเพื่อนๆนะคะ หรือฝากญาติพี่น้องนะคะ ไม่ได้ทำขายนะคะ เพราะว่าถ้าขายนี่มันอาจจะไม่ค่อยคุ้มนะคะ ถ้าขวดละสิบบาท เพราะว่าเราต้องใช้เวลาในการหมักบ่มด้วยนะคะ เดี๋ยวดิฉันจะลองเทสไวน์ดูนะคะ ว่าได้รสชาติตามที่ต้องการหรือเปล่านะคะ หลังจากที่ลองเทสดูแล้วนะคะ รสชาติดีใช้ได้เลยล่ะค่ะ สำหรับแก้วนี้นะคะ ก็จะเป็นเครื่องดื่มสมุนไพรที่ทำจากน้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่ แก้วนี้ไม่ใช่ไวน์นะคะ เป็นเครื่องดื่มธรรมดานะคะ จะใส่ดื่มกับน้ำแข็งก็ได้นะคะ ดื่มเย็นๆเพื่อดับกระหายคลายร้อนได้ดีทีเดียวเลยค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับวิธีการทำน้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่แล้วก็ไวน์ที่ทำจากน้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่ดูแล้วทำไม่ยากเลยใช่ไหมคะสำหรับท่านผู้ชมท่านใดสนใจอยากจะทดลองทำก็สามารถทำตามคลิปได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้ดิฉันต้องขอลาท่านผู้ชมทางบ้านไปก่อนฝากท่านผู้ชมทางบ้านอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ